สวัสดีครับ ผมณัฐครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมว่าง วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าไปไหนไม่ได้นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปไหนไม่ได้หรอก แต่ว่าช่วงนี้แบบว่า สถานการณ์มันค่อนข้างจะรุนแรง หรือยังไงไม่รู้ออกข่าวกันคมๆก็ ไม่อยากจะออกไปไหนมากนะฮะ ก็เลยอยู่บ้านกันกะว่าจะทำอะไรกินนะฮัลโหล
พูดอะไรเยอะแยะ
ทักทายหน่อย
อะไร
ทักทายกั้งหน่อย
ไม่สวยอ่ะ
<laughs> วันนี้ทำอะไรให้เขากินปะ
ไม่ทำให้หอม
หอมเลย
หอม
หอมตัวเขาหรือเปล่า
ไข่เจียวอะไรปะ
ไหนไหนทำดิ ทำแบบพวกเชฟอะ มันไม่ได้ยกขึ้นเชฟมันดันหน้าดันหลัง ได้รู้แล้ว
อ่ะ ไม่เห็นนะดิไม่ทัน
จะกินข้าวกัน
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นวันที่ผมว่าง
อือหือเวอร์จริงๆเลย มันก็ไม่ได้อร่อยอะไรอร่อยขนาดนั้นเราดูแล้ว โอ้โห
เปรี้ยว
เฮ้ย เฮ้ย มันมองไม่เห็นเลยเว้ย ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย โอ้ย ตายพอดี ไม่ใช่แบบนี้ มันลงข้างหน้าหมดแล้วเนี่ย
อะไรแบบนี้แหละ
วาดมาร์แบบบาร์เบอร์หน่อย ช่างขอหล่อๆนะครับ เอาแบบกงยู ตัดผมให้เขาเงี้ย ถ้าเกิดเขาหล่อขึ้นมามีผู้หญิงมาจีบทำไง
ต้องสบายตัว
<laughs> สบายตัวเหรอ ก็อยากได้ที่ข้างๆมาสั้นๆแล้วมา โอ๊ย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  เลือดออก ดูหน้าคนทำเลือดออก ทำหูเขาเลือดออก
อื มันนิดเดียวนิดเดียว ปล่อยนิ้วมามันจะเท่เนี่ย
ไหน
นี่ไงเห็นปะล่ะ
เป็นกงยูเหรอเอ้ยเออเออ
เออ
โอ้โห
เห็นไหม
เออได้ได้ได้เอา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 
จริงมันก็ใกล้ได้ใกล้ได้แล้วแหละ
วันถือกล้องเฉยๆที่เขาขอดูให้เขาดูข้างหลังกันนะแจ็คกี้บับเบิ้ล
อ่า
อืม
ไม่ธรรมดาไหนโชว์โชว์หน้าหน่อย มันตัดนั่นน่ะ ทำเป็นซูบินเนี่ยข้าชอบดูนะซูบินตั้งแต่อ้วนๆสวยแล้วผอมสวยเลยซูบิน
ตอนนี้เขาสวยยัง
นี่เดี๋ยวเหลือหนวดหนวดยาวแล้ว ให้แจ็คกี้กันหนวดให้แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องออกไปไหนเลยนะฮะไม่เสียตังค์ด้วย ตัดดีด้วย อย่างเท่ มีข้อแลกเปลี่ยนเสมอเลยนะฮะ ค่าตัดผมของผมก็คือการเลี้ยงน้ำปั่นนะฮะแล้วก็ข้าวปั่นยังไงก็
ข้าวปั่นไม่มี
โอ้ยเข้าแบบนี้มันสวยมากเลย วันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
ด้วยแค่ค่ะ
พูดพูดเสียงดังๆนิดนึงฮะ เอาใหม่ดิ
แซวสาว
ใหม่ดิแซวสาวไงนะ นี่ ไปเกียร์มาให้ลองนะฮะ เดี๋ยวเป่าก่อน มันร้อนความขึ้น อืมพอแล้ว มือไม่พลาดแล้ว ปัญหาเดียวเลยนะตอนนี้เลยนะ ร้อน
รับลึกหรือถ้าลูกเดียว
ร้อนจริงดูตาใสเลยอะ ตาใสเลยมันร้อนจัด
ไม่เคยเสียการร้อน
โชว์จานหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ